สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel วันนี้นะครับ นกพงศกรนะ เขาจะพาพวกเราไปร้าน ต้มเส้นแห่งหนึ่งนะครับแถววัดบ้านค้อดอนแคนนะครับเมื่อก่อนเนี่ยไอ้นกเขาก็มาทานบ่อยเขาบอกว่าแซ่บมากๆร้านนี้ นะ แซ่บจริงๆนะครับมีส้มตำตำป่าต้มแซ่บนะครับสุดยอดมากๆนะใครอยากใส่ชูรสก็ใส่ไปใส่น้ำปงน้ำปลามะนาวบีบนะครับแซ่บจริงๆนะครับเพราะว่า นกพงศกรก็เคยมาทานบ่อยนะครับ ตอนนี้นกพงศกรเนี่ยเขาก็กำลังเดินไปหาเครื่องมือทำมาหากินให้เพื่อนนะแล้วก็แนะนำบ้านของนกนะครับ แล้วก็บอกอีกว่าร้านนี้เนี่ยตำนัวมากๆตำแซ่บอร่อยก็เป็นการโปรโมทร้านที่นกพงศกรเคยไปรับประทาน เมื่อครั้งก่อนนะครับเคยไปกินนะประมาณนี้นะต้มเส้นวัดบ้านค้อดอนแคนอยู่ตรงจุดกับที่น้องอาอายเรียนนะครับ แล้วก็ทางนกพงศกรเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้น้องๆเนี่ยกำลังทำกิจกรรม ทีมงานลูกสาวน้องอาอายอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็รอหลานสาวของนกพงศกรเนี่ย เข้านำหมู่ด้วยก็คือจะเข้าเรียนที่นี่ นะทุกคนก็ทำมาหากินกันไปนะครับนกพงศกรเขาก็ไลฟ์สดล่าสุดนะครับก็มา เดินหาอุปกรณ์ทำมาหากินนะครับให้กับเพื่อน ช่วงนี้ไอ้นกทำงานหนักนะครับก็ต้องมีเวลาพักผ่อนบ้างเนาะวันนี้พักผ่อนกันไปเนาะแล้วก็ เดินหา อุปกรณ์นะครับหาเครื่องมือให้กับเพื่อนเสร็จก็ไปหาอะไรกินพักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับเสียงวิหกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีอะไร จะอัปเดตให้กับมิตรแฟนเพลงก็เดี๋ยวรอช่วงหน้าละกันนะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเพราะเห็นนกพงศกรเขาไลฟ์เมื่อสักครู่นี้เอง ผมก็เลยเอามา พูดเล่าสู่กันฟังอีกทีหนึ่งนะครับจับประเด็นมาพูดกันนะครับ ยังไงวันนี้ขอแค่นี้ก่อนละกันเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับ